สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องข่าวเด่นเป็นกระแส ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข่าวสารใหม่ๆ อดีตทนายลุงพลรับถอนตัว เจอพิรุธวันเจอศพฟันธงไม่รอด ล่าสุด นายสมเกียรติ โรจนะวรกมล อดีตทนายความของลุงพลให้สัมภาษณ์ว่า ตัวเองรู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่ลุงพลได้รับการประกันตัว เนื่องจากลุงพลมีอัตราโทษสูงถึง 20 ปี แต่ก็คาดว่าศาลอาจจะมองในเหตุผลที่ว่า ที่ผ่านมาลุงพลมาศาลทุกครั้ง ลุงพลมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง และเวลาลุงพลเดินทางไปไหนก็จะมีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ติดตามไปถ่ายทอดสดตลอดเวลาด้วย ศาลจึงอาจเล็งเห็นว่าลุงพลไม่ได้มีพฤติการหลบหนี จึงให้ประกันตัว ถามว่าศาลมีโอกาสเชื่อหลักฐานที่ไม่ใช่ประจักษ์พยานหรือไม่นั้น ตัวเองมองว่าถ้าเป็นเมื่อก่อน แนวทางคำพิพากษาศาลฎีกาส่วนใหญ่จะยกฟ้อง แต่ปัจจุบันตั้งแต่มีนิติวิทยาศาสตร์เข้ามา แนวทางพิพากษาจะเปลี่ยนไปจากเดิม90%เลยก็ว่าได้ คือจะเชื่อนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก อย่างเช่น คดีของน้องชมพู่ ศาลก็จะเชื่อในเรื่องของหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เป็นเส้นผม ซึ่งเป็นกุญแจหลักในคดีนี้ ส่วนพยานแวดล้อมอื่นๆ เป็นแค่ส่วนประกอบเสริมเท่านั้น ทนายสมเกียรติพูดถึงเรื่องประเด็นเส้นผมอีกว่า สำหรับเส้นผมที่เจ้าหน้าที่เจอในรถของลุงพล ซึ่งเป็นเส้นผมชนิดเดียวกัน มีรอยตัดแบบเดียวกัน กับที่อยู่ในศพของน้องชมพู่นั้น ก็เกิดการตั้งคำถามจากสังคมว่า เส้นผมดังกล่าวไปอยู่ในรถของลุงพลได้อย่างไร ที่ผ่านมาทางฝ่ายจำเลย ก็ไม่สามารถหาเหตุผล หาหลักฐานมาหักล้างประเด็นนี้ได้ ซึ่งตรงนี้หากลุงพลพิสูจน์ได้ ศาลก็จะรับฟังทางลุงพล แต่คาดว่าที่ผ่านมาลุงพลน่าจะพิสูจน์ไม่ได้ คดีนี้ตัวเองขอชื่นชมการทำงานอย่างละเอียดของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบ.ตร.ณ ขณะนั้น เนื่องจากเส้นผมที่ใช้เป็นหลักฐานนั้น ไม่ใช่เส้นผมปกติที่หลุดร่วงออกจากศีรษะทั่วไป แต่เป็นผมที่มีรอยตัดเดียวกันกับที่เจอกับศพบนภูเหล็กไฟ ที่ทนายลุงพลพูดประโยคหนึ่งขึ้นมาว่า แพ้คะแนนแต่ยังไม่แพ้น็อกนั้นสำหรับตัวเองมองว่า ถ้ายกแรกคุณแพ้คะแนน ยกที่สองคุณเหนื่อยแน่ ในฐานะที่เป็นคนเคยรู้จักกับลุงพล ถ้าตัวเองได้พูดคุยกับเขา ตัวเองอยากจะแนะนำเขาว่าให้ลุงพลยอมรับความจริง คุณอย่าลืมว่าหากไปถึงชั้นอุทธรณ์กลับคำพิพากษาอาจจะหนักกว่าก็ได้ หากถามความคิดเห็นของตัวเองก็มองว่าทิศทางของลุงพลน่าจะแพ้ แล้วตัวเองก็บอกว่าลุงพลเป็นคนค่อนข้างมีพิรุธ อาจเข้าเครื่องจับเท็จไม่ผ่านมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่นเคี้ยวถ่าน ปักธูปกลับหัวและสำคัญที่สุดคือตอนที่ไปเจอศพน้องชมพู่ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าคนร้ายเป็นชาย อายุประมาณ 30 กว่าๆเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านกำลังเดินลงจากเขา ให้เจ้าหน้าที่ไปสกัดจับให้หน่อย ตัวเองก็สงสัยว่าสิ่งที่คุณพูดมาลุงพลรู้ได้อย่างไร ตัวเองทำงานกับลุงพลมา2 ปีทำคดีด้วยกันมาหลายคดีก็ยอมรับว่ามีความอึดอัดมาตลอด ซึ่งตัวเองไม่สามารถตักเตือนอะไรลุงพลได้เลย ซึ่งตัวเองก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทนายตั้มถึงถอนตัว สำหรับลุงพลนั้นตัวเองมองว่าลุงพลฉากหน้าอาจดูเรียบร้อย แต่ตัวตนที่แท้จริงของเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้น และลุงพลก็มีอารมณ์ก้าวร้าว ทนายเดชาจับมือหมอปลาแฉวงในเบื้องหลังยับ เคลียร์ยอมตาย หากลุงพลโดนคดี ยังคงเป็นที่พูดถึงของสังคมถึงกรณีคดีของน้องชมพู่เกี่ยวกับลุงพลหรือนายชัยพลที่ถูกตัดสินจำคุก 20 ปี โดยในรายการคนดังนั่งเคลียร์ เชิญคนเคยสนิทหมอปลา มือปราบสัมภเวสีพร้อมด้วยทนายเดชากิติวิทยานันท์มาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับเบื้องลึกของคดีดังกล่าว แถมยอดคนดูพุ่ง1 ล้าน ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังออกอากาศ ในการตั้งคำถามต้นสาเหตุแตกหักกับลุงพล แง่มุมทางกฎหมายจากถูกจับผิดว่าลุงพลให้สัมภาษณ์พูดไม่ตรงกัน พร้อมประเด็นที่ชาวโซเชียลเอาคลิปที่หมอปลาบอกจะฆ่าตัวตาย หากลุงพลถูกตัดสินว่าผิดจริง แท้จริงเป็นอย่างไร เห็นทางทีมงานบอกหมอปลาอยากพูดอะไรก่อนที่เราจะคุยกันเชิญค่ะ หมอปลากล่าวว่าก็อยากบอกลุงพลกับป้าแตนรักตัวเองให้มากๆ เพราะคนส่วนมากเขาเกลียดลุงกับป้าไปแล้ว ทนายเดชาได้ข่าวเป็นไลฟ์เตือนลุงเขาด้วยหรอทำไม ทนายเดชากล่าวว่าเป็นห่วง กลัวโดนประหาร คือพูดไปพูดมาศาลตัดสินว่ามีความผิด แต่ไปออกทีวีเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นห่วงเดี๋ยวจะโดนถอนประกัน ก็ศาลตัดสินว่ามีความผิด เราก็เงียบๆไว้ มุดเข้าพญานาคอะไรไปก่อน ทนายเดชาศาลตัดสินลุงพล 20 ปีอย่างละ 10 ปีแบบนี้โอเคไหม น้อยไปหรือมากไป ทนายเดชากล่าวว่าก็ดีแล้ว คือมากหรือน้อยต้องมองว่าใครมองนะ ถ้าถามน้องชมพู่เขาก็บอกว่าน้อยไป อยากให้ประหารชีวิต เดี๋ยวกลัวจะพาใครไปไหนอีก ส่วนลุงพลเขาก็บอกผมไม่ได้ทำได้ยินไหมครับ หมอปลาขอโทษนะลุงพลเขาพูดอะไรไม่ค่อยตรง เขามีพิรุธใช่ไหมคะ เพราะเธออยู่กับเขามานาน หมอปลากล่าวว่าพิรุธเขาเยอะแยะมากมาย วันแรกเขาบอกว่าน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นบนเขาได้ แต่พอไปไปมามาชมพู่ขึ้นไปได้ ขึ้นไปกับหมามันแปลกนะอาจารย์ หมอปลาใครกันที่เป็นคนพูดถ้าลุงพลผิดผมฆ่าตัวตายจะตายเมื่อไหร่คะใครตาย หมอปลากล่าวว่าอาจารย์ต้องรู้ว่าช่วงแรกเขาไม่มีใครก็เกิดความสงสารแต่พอเราจับพิรุธได้เรามีการที่จะเอาพยานสำคัญไปเจอลุงพลเขาเท พอเทเราก็งงเราพยายามหาตัวคนที่ฆ่าน้องชมพู่ตายทำไมลุงพลมาเท มันเลยคือจุดแตกหัก ตกลงจะตายเมื่อไหร่แล้วที่วันนั้นพูดไปวันนี้ไม่ต้องเอาปี๊บครอบหัวหรอหมอปลากล่าวว่าจะตายได้ไงคนป่วยที่บ้านผมเยอะแล้วถ้าผมตายใครดูแลครับผมก็บอกแล้ววันที่ผมพูดไปกับวันที่ผมถอนตัวออกมาผมถอยมาก่อนที่ลุงพลถูกไม้จับแต่ถ้าผมพูดแล้วลุงพลโดนจับผมก็ต้องรับผิดชอบคำพูดแต่ผมถอยมาก่อนแล้วครับ ขอถามคุณทนายในแง่ของกฎหมายคำพูดที่ว่าความจริงพูดหลายครั้งไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันนักกฎหมายได้ยินตำรวจได้ยินเขาจะรู้สึกอย่างไรคะทนายเดชากล่าวว่าอัยการตำรวจก็สบายใจเลยไงข้อต่อสู้ของจำเลยก็ฟังไม่ขึ้นเพราะคำว่าพูดหลายครั้งไม่เหมือนกันภาษากฎหมายเขาพูดว่าเหตุการณ์เดียวกันนัยยะเดียวกันต้องมีความหมายเหมือนกันเพราะฉะนั้นพูดหลายครั้งไม่เหมือนกันเหตุการณ์เดียวกันเขาเรียกว่าพูดจาไม่อยู่ร่องอยู่รอยดังนั้นข้อต่อสู้ของจำเลยจึงมีพิรุธก็เลยโดน20 ปีไงครับ แสดงว่าที่ลุงพลพังเพราะถูกยูทูบเบอร์บางคน spoil หมอปลากล่าวว่าลุงพลเตือนว่าอะไรไม่ได้แต่ยกยออะไรได้นี่คือลุงพลคุณจะเตือนผมได้ไงคุณเป็นใครนี่คือสไตล์ลุงพลเลยแล้วที่ลุงพลว่าพวกเปรตคืออะไรหมอปลากล่าวว่าคือพอเขาดูไลฟ์มีพวก FC เข้าไปต่อว่าเขา เขาว่าพวกนั้นและมี YouTube บางช่องที่เขาไม่เห็นด้วยกับลุงพล พอเล่นคลิปไลฟ์อะไรเขาก็ว่าไงแต่บางช่องเช่นบางคนเคยว่าลุงพลลุงพลจะแจ้งความพอแจ้งอยากไม่ให้มีคดีหรอก็มาอยู่ฝั่งลุงพลเสียนี่คือวิธีการเขา เหยื่อคดีลุงพลแทบอยากลาโลกแฉวันถูกเค้นคนชี้เป้ามั่วทำชีวิตพัง จากกรณีวันที่น้องชมพู่หายตัวไปได้มีนายวัชระอุ่นพิมพ์อายุ 35 ปีผู้ต้องสงสัยเป็นคนต่างพื้นที่ได้เดินผ่านถนนบ้านกกอกกระทั่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยและถูกตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำนั้น ทีมข่าวได้เดินทางมายังบ้านของนายวัชระ คนที่เคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีของน้องชมพู่ เมื่อมาถึงที่บ้านหลังดังกล่าว แม่ของนายวัชระพาทีมข่าวไปที่บ้านของลูกชาย เพราะว่าบ้านหลังดังกล่าว ปิดประตูปิดหน้าต่างเงียบสงัด แต่ตัวของนายวัชระเก็บตัวอยู่ในบ้าน จนแม่ของนายวัชระต้องไปเรียกลูกชายที่หน้าบ้าน เพื่อให้ออกมาพูดคุยกับทีมข่าว จากนั้นนายวัชระได้เปิดหน้าต่างออกมาคุยกับทีมข่าวพร้อมให้สัมภาษณ์ว่า ตัวเองยอมรับว่าตอนเกิดคดีน้องชมพู่ช่วงแรกๆ ตอนนั้นตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตัวเองรู้สึกเครียดหนักมาก เนื่องจากถูกตำรวจสอบนานถึง 3 วัน จนสุดท้ายตำรวจก็ได้ปล่อยตัวเองออกมาเนื่องจากตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ส่วนวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนั้นตัวเองแค่เดินทางไปหาเพื่อนที่หมู่บ้านใกล้เคียงบ้านกกอกเท่านั้น ยอมรับว่าชีวิตตอนนี้ลำบากมากเพราะตั้งแต่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย ตัวเองไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ ทั้งที่ตัวเองก็พิสูจน์ความบริสุทธิ์ไปหมดแล้ว ว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ด้านนางโสภาอุ่นพิมพ์อายุ 55 ปี แม่ของนายวัชระให้สัมภาษณ์ว่า ตอนที่เกิดคดีน้องชมพู่ช่วงแรกๆ ลูกชายตัวเองก็ได้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนื่องจากวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ลูกชายได้เดินทางไปหาเพื่อนที่บ้านมะนาว หมู่บ้านใกล้เคียงบ้านกกอก จนตกเป็นผู้ต้องสงสัย หลังจากนั้นลูกชายก็ได้แสดงความบริสุทธิ์ โดยไปให้ปากคำกับตำรวจทุกวัน จนตำรวจได้ปล่อยตัวลูกชายออกมา ซึ่งหลังจากนั้นมาลูกชายก็เครียดหนักมาก จนกลายเป็นโรคซึมเศร้า ไม่ยอมออกจากบ้าน ขังตัวอยู่แต่ในบ้าน ถึงแม้ตอนนี้ลุงพลถูกศาลตัดสินไปแล้ว ตัวเองก็รู้สึกเฉยๆกับคดีน้องชมพู่เพราะถึงลุงพลจะถูกศาลตัดสินไปแล้ว แต่อาการของลูกชายก็ไม่ดีขึ้น ซ้ำลูกชายยังมาโดนภรรยาทิ้ง และลูกชายก็มีพูดแปลกๆว่าแม่ทำประกันไว้เยอะๆนะ ซึ่งตัวเองก็กลัวว่าลูกจะคิดสั้น จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเยียวยาสภาพจิตใจ เพราะลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัว ก่อนหน้าจะเกิดคดีน้องชมพู่ลูกชายทำงานรับเหมาก่อสร้าง และรับจัดงานแต่ง แต่ตอนนี้ลูกชายไม่ได้ทำงาน เพราะผลกระทบจากคดีดังกล่าว คนกกอกแค้นฉะลุงพล ไอ้หน้าซื่อทำกันได้ แชร์ยับ ชวนขึ้นเขาที่แท้มีความลับ ทีมข่าวได้พูดคุยกับนางตุลมาพรหมงอย หรือยายตุ่นชาวบ้านที่ไปเจอรองเท้าของน้องชมพู่ ยายตุ่นให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมในช่วงบ่ายของวันดังกล่าว ตัวเองและนายไม้นามสมมุติสามี ได้ไปหาของป่าที่ภูเหล็กไฟ กระทั่งไปเจอรองเท้าอยู่คู่หนึ่ง วางอยู่ในซอกหิน ตัวเองจึงหยิบรองเท้าคู่ดังกล่าวมาวางไว้บนก้อนหิน ตั้งใจว่าจะเอาไปให้หลานน้อย อยู่ที่บ้าน นอกจากตัวเองจะเห็นรองเท้าคู่ดังกล่าวแล้ว นางตุ่นยังบอกกับทีมข่าวอีกด้วยว่าตัวเองเห็นร่องรอยใบไม้และกิ่งไม้ วางกองกัน อยู่ไม่ห่างจากจุดที่เจอรองเท้ามากนัก คล้ายกับเป็นร่องรอยของเด็กกำลังเล่นขายของ พอตัวเองลงจากเขาก็ถึงทราบว่าที่บ้านกกอกมีเด็กผู้หญิงหายไป ตัวเองจึงได้โทรมาแจ้งญาติคนหนึ่งซึ่งอยู่บ้านกกอกว่าตัวเองเจอเบาะแสรองเท้าอยู่บนภูเหล็กไฟ กระทั่งช่วงเย็นของวันดังกล่าวชาวบ้านกกอกจึงให้ตัวเองและนายไม้ผู้เป็นสามีนำทางไปจุดเจอรองเท้า ยอมรับว่าตอนที่เดินออกจากบ้านน้องชมพู่ผ่านสวนยางพารา กระทั่งเดินไปขึ้นตีนภูเหล็กไฟนั้น ตัวเองและนายไม้ผู้เป็นสามียังเป็นคนเดินนำทางชาวบ้าน เพื่อไปยังจุดเจอรองเท้า กระทั่งเดินไปได้ครึ่งทางตัวเองได้ยินเสียงลุงพลพูดว่ารีบๆขึ้นไป ก็คิดว่าเขาคงรีบเพราะห่วงหลานเขา กระทั่งก่อนจะถึงจุดเจอศพประมาณ 200 เมตร กลุ่มของลุงพลก็ได้เดินรีบๆ แล้วเดินแซงหน้าตัวเองไป แล้วเขาก็พากันเดินแยกไปทางด้านขวา ทางที่จุดเจอรองเท้าอยู่ฝั่งด้านซ้าย จากนั้นไม่นานก็มีคนเจองูและมีเสียงลุงพลร้องไห้ฟูมฟายตามในคลิป ก่อนมีคนพูดขึ้นมาว่าเจอศพน้องชมพู่แล้ว จากนั้นลุงพลก็ล้มฟุบไปที่ด้านหน้าศพน้องชมพู่แล้วร้องไห้ฟูมฟาย และมีการพูดขึ้นมาว่าให้เจ้าหน้าที่ไปสกัดจับคนร้ายที่ตีนเขา มีคนในหมู่บ้านหาย1คน รวมถึงพูดเรื่องที่น้องชมพู่ขาดอาหาร ตามที่อยู่ในคลิปวันเจอศพ ถามว่าตอนนั้นตัวเองเห็นเส้นผมน้องชมพู่ส่วนที่โดนตัดหรือไม่นั้น ยายตุ่นบอกว่าตอนนั้นตัวเองไม่เห็นเส้นผมน้องชมพู่ที่โดนตัด แต่อย่างใด เพราะตัวเองไม่ได้สังเกต และบรรยากาศก็ค่อนข้างมืด ทีมข่าวจึงสอบถามนางตุ่นถึงเรื่องตัดเส้นผมว่าสามารถเอาไปทำไสยศาสตร์ได้หรือไม่ นางตุ่นก็ตอบว่าตัวเองเคยได้ยินคนแก่ในหมู่บ้านเล่าว่าการตัดเส้นผมสามารถเอาไปทำพิธีทางไสยศาสตร์เพื่อช่วยในเรื่องของเสน่ห์ได้ ทั้งนี้ยายตุ่นยังยอมรับกับทีมข่าวว่าตัวเองแปลกใจว่าวันเจอศพพวกตัวเองก็นำทางชาวบ้านและกลุ่มของลุงพลเพื่อเดินเลี้ยวซ้ายไปจุดเจอรองเท้าแต่ทำไมกลุ่มของลุงพลจึงเดินออกขบวนโดยการเดินเลี้ยวขวาไปแล้วเจอศพ ทั้งที่วันนั้นมีเป้าหมายคือเดินไปจุดเจอรองเท้า ถ้าเขารู้เส้นทางดีทำไมเขาไม่ไปหาเอง ทำไมต้องให้ตัวเองนำทางก่อน กรณีที่ศาลตัดสินลุงพลจำคุก 20 ปีนั้นยอมรับว่าตอนแรกตั้งแต่เป็นคดีตัวเองก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าลุงพลจะเป็นผู้ก่อเหตุ เนื่องจากเท่าที่ตัวเองสัมผัสเขาในวันที่เจอศพ เขาก็ดูเป็นคนซื่อๆ ไม่นึกว่าเขาจะเป็นคนแบบนั้น